แม่
เย็ดเด้อ
อนันตปัจชัย
ขอบคุณน้ำใจและกำลังใจนะจ๊ะ ขอบคุณน้ำใจและกำลังใจนะจ๊ะ
คุณครับวัยรุ่นคนแรกเลยนะจ๊ะขอบคุณน้ำใจครับคนแรกเลยนะจ๊ะ คนแรกเลยนะจ๊ะ ขึ้นสตรีมก็ส่งน้ำใจเลยนะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะ ปึ๊บ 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 สองหนึ่งสองมือก่อน สองมือสองหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่ง สองหนึ่งหนึ่งสอง สองสองเป็นสี่ สองสามเป็นหก สองสี่เป็นแปด เดี๋ยวนี้นั่งนานๆไม่ได้แล้วว่ะมันเมื่อยหลัง เริ่มแก่แก่ก็ทุกวัน เริ่มแก่เริ่มแย่ทุกวันทุกวัน ว่าแก่แล้ว ตืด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  ตาแรกเกมแรกปรับสายตาปรับข้อมือ คุณใจส้มนะจ๊ะ
ขอบคุณน้ำใจและกำลังใจนะจ๊ะ
คุณใจส้มนะจ๊ะ คุณน้ำใจกำลังใจครับ ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณครับ อบอุ่นนะครับอบอุ่นหน้ากอดขอบคุณนะครับ
ฮอปโซโล่ตาขายอะไร
ฮะ อะไรวะ ตาขายอะไรคืออะไรวะ ข้อความไม่ขึ้น ตาขายอะไรตาไม่ได้ขายตาจะตีมเกม งงเลยแล้ว ไอ้นี่มันก็ขึ้นช้าจังข้อความ กว่าจะขึ้นได้ต้องไป refresh ใหม่อีกรอบหนึ่ง มีตัวหรือเปล่ามีตัวหรือไม่ ตาแรกลงไปตายไม่นับตาสองก็ไม่นับตาสามก็ไม่นับ นับตาสี่ นับตาสี่ หนึ่งสอง สามสามอีกตัวอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะข้างบนลงบนหนึ่งลงล่างสองสาม ไม่มีอะไรมีแค่นี้
ฮอปโซโล่ไม่มีตะกร้าหรอต้า
ไม่มีตะกร้าจ้ะ <laughs> อะไรของเขาวะ stream เกมจ้าไม่ได้ขายของจ้า stream เกมจ้าไม่ได้ขายของจ้า
เอกครับสวัสดีครับคุณลุง
ขอบคุณที่กดติดตามนะจ๊ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณที่กดติดตามนะจ๊ะ
ขอบคุณที่กดติดตามนะจ๊ะ
ขอบคุณที่กดติดตามนะจ๊ะ สั่งรถก่อน ปึ๊บอย่าบอกนะมันข้างบนเขามันยิงมาเป๊ะ
กาโปกเอ็กซี่สวัสดีคนที่เข้าหน้าไม่ฟากกัดติดตาม และกดใจให้พีเข้ากันด้วยนะครัวรอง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 
โคลอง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  โคลองโคลอง
ขอบคุณน้ำใจและกำลังใจนะจ๊ะ
ขอบคุณน้ำใจกำลังใจนะจ๊ะ มือเกมแรกมือมันไม่ไปว่ะ มันมันลากอะไรไม่ค่อยมา มือมันยังแข็งอยู่ ดีนะมือแข็ง อ้าวได้แล้วครับคุณสี่ ได้แล้วจ้า ได้แล้วจ้า
ขอบคุณน้ำใจและกำลังใจนะจ๊ะ
คุณน้ำใจกำลังใจนะจ๊ะ
ขอบคุณน้ำใจและกำลังใจนะจ๊ะ
นะจ๊ะนะจ๊ะ
คอปโซโล่เอ็ม พี ห้า เทพจัด
แป๊บนึงนะจ๊ะแป๊บนึงนะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะรอขอบคุณแป๊บนึงจ้า คุณน้ำใจกันนะจ๊ะดูเลย เห็นชื่อจำได้ขอบคุณน้ำใจ
ขอบคุณ
เวส
ครับ
น้ำใจและกำลังใจนะจ๊ะ
เวสวัสดื่มกาแฟหรอครับ
คุณน้ำใจครับใช่ครับดื่มกาแฟครับ กาแฟไม่ช่วยอะไรหากใจขอบคุณนะจ๊ะ
ขอบคุณน้ำใจและกำลังใจนะจ๊ะ
เอลลี่ เอลลี่ลูกอ่ำ
ขอบคุณน้ำใจและกำลังใจนะจ๊ะ
อ่ำอมรินทร์
ขอบคุณขอบคุณน้ำใจและกำลังใจนะจ๊ะ
กดติดตามนะจ๊ะ
ขอบคุณน้ำใจและกำลังใจนะจ๊ะ
ขอบคุณน้ำใจกำลังใจนะจ๊ะ ขอบคุณนะจ๊ะแพงจังแพงจังมาเร็วจังเลยแพงจัง แพงจังแพงจังแพงจัง
แทงจังไม่ถูกนะสวัสดีค่ะลุง
เฮ้ยมีตัวกระโดดใกล้ผม
เวสเวสวัสชอบเล่นเกมอะไรลองจากพับจีครับ
ขอบคุณน้ำใจกำลังใจครับ เล่นได้หมดครับ เล่นได้หมดทุกเกมครับแต่มันไม่มีเวลาเล่นครับขอบคุณนะครับแพงจังมาจุดนะขอบคุณครับ
แทงจังไม่ถูกนะ แวะมายังไม่เลิกงานเลยค่ะ
อ๋อยังไม่เลิกงานยังว่าทำงานสิบสองชั่วโมงคงเลิกยาก นี่ได้ยินเสียงกระโดดกระโดดตึก ตึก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 นี่โดดตรงไหนวะ เป๊ะ ได้ยินเสียงโดดตึก
ขอบคุณน้ำใจและกำลังใจนะจ๊ะ
มีเข็ม ตัวก็ให้เต็มคาราเบล ขอบคุณน้ำใจกำลังใจครับ ขอบคุณครับรูปหล่อในหน้าคล้ายไอ้เป็ดดักแมนเลยว่ะรูปในโปรไฟล์เนี่ย ขอบคุณน้ำใจนะครับหน้าคล้ายเป็ดดักแมนแล้วโกนหนวดออกนะ แมันดักแมนชัดเลยอ่ะอันนั้นอันนี้อันนี้ดักดักแมนซิล
เวสเวสวัตชอบเล่น เอฟ พี พี หรือ ที พี พี มากกว่ากันครับ
เล่นได้หมดครับ
ซูพอร์ตจงคำมะ สวัสดีครับลุง
สุโพสสวัสดีครับผมไม่ได้หมดอ่ะ แต่ถ้าเกิดเมื่อก่อนผมเล่นเล่นบุคคลที่สามเขาเรียกว่าอะไร เอฟ พี พี เหรอเมื่อก่อนเล่นแบบจีโมบายไง บอท บอทบอทบอท บอทมึงจอดมึงรู้มึงหรือมึงก็จอด เฮ้ยนั่นนี่คนนี่ว่าเห็นส้มๆ กูคือบอท กูคือบอทมึงรู้ว่ากูคือบอท คือบอท มันมาแล้วมันมาแล้วแต่ไอตัวหิวคิวเมื่อกี้มาแล้วรู้เลย มาแล้ว
ไปไหนครับลุง
อ้าว ได้ยินเสียงข้างซ้าย อะไรวะ หูฟังอะไรวะ ว่าเอียงซ้ายใหญ่เลยตึกอยู่ตรงนู้นเฉยเลย เมื่อกี้ได้ยินวิ่งมาซ้ายตัวหนึ่ง เฮ้ย อุตส่าห์ยิงเรียกแกล้งเป็นบอทแล้วนะมันก็วิ่งมาใหญ่เลย ขอบคุณน้ำใจกำลังใจครับวัยรุ่นนอส นอสไงวงนอสเพลงร้องเพลงแล้วจำไม่ได้แล้วปะ กอดหน่อยได้ไหมใช่ปะ ก่อนเธอจะทิ้งไป ให้มันซึ้งถึงหัวใจ จนนาทีสุดท้าย ช้ำแค่ไหน แม้หัวใจจะทรมาน อุ่นไอเธอนั้น ยังช่วยบรรเทา ใช่ not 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 ตาดามุด โอ้เสียดายว่ะ ได้ยินเสียงซ้ายมือ สายหลอกสาย รอไปแล้วหนึ่งตัว เสียดาย เวลา ได้หรือเปล่า ขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณใจส้มนะจ๊ะ ดื่มกาแฟครับอะไรอ่ะ คัดลอก
ซูพอร์ตจมคำมะ ทานข้าวยังลุง
ทานแล้วครับเดี๋ยวก่อนนะผมโดนอะไร report อะไรวะ TikTok ไปแปลภาษาก่อน ทานแล้วจ้า report แปลภาษาก่อนอังกฤษ ปึ๊บ วาง การถ่ายทอดสดถูกจำกัดสำหรับผู้ชมบางกลุ่มการถ่ายทอดสดของคุณมีเนื้อหาที่อาจทำให้ผู้ชมบางคนรู้สึกไม่สบายใจและถูกจำกัดเหตุผล การฆ่าตัวตายและการทำร้ายตัวเองอะไรวะ คนดู TikTok จำกัดผมเนี่ย อะไรวะผมต้องลงตัวเตรียมมาขึ้นใหม่อ่ะ
บาสบาสอ้าว
ผมต้องลง stream แล้วขึ้นใหม่แล้ว โอ้ยอะไรวะ คำนวณถูกจำกัดเป็นเวลาสิบนาทีแล้วถ้าของคุณถูกจำกัดไม่มีสิทธิ์ได้รับแนะนำ กัดเป็นเวลาสิบนาทีถัดไปเนื่องจากการถ่ายทอดสดของคุณไม่เป็นไปตามมาตรฐานอะไรวะ ทุกคนผมลง stream ก่อนนะครับ แม่งรอบผมแล้ว TikTok